สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้พี่เอานาฬิกา Casio รุ่นมาตรฐานนะครับของตัวใหม่ครับเป็นตัวของปี สองพันยี่สิบสี่ มันเพิ่งมานะครับพี่ก็เลยถือโอกาสเอามาให้ดูตัวจริงกันแล้วกันนะครับผมตัวนี้มาทดแทนโฉมเดิมที่ออกมาหลายปีแล้วนะครับผมตัวนี้นี่คือที่ที่จับทีแรกเลยนะก่อนจะมารีวิวเนี่ยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเหมือนดูเหมือนมันมันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะความรู้สึกอันนี้คือความรู้สึกนะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวว่ากันอีกทีนะคือจับรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าของรุ่นเก่านิดนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนะแล้วก็เอ่อวัสดุเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่มันให้อารมณ์อารมณ์อ่ะคือนาฬิกาแต่เรือนถ้าเคยฟังพี่รีวิวพี่จะบอกว่านาฬิกาแต่เรือนมันจะเหมือนคนอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ character บุคลิกไม่เหมือนกันนะแต่ละเรือนตัวนี้มันออกเป็นแบบผู้ชายผู้ชายนิดนึงนะครับคือบางบางตัวเนี่ยบางตัวมันจะแบบว่าใส่ได้ทั้งสองเพศหรืออาจจะกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้นี่มันมาแบบมันแมนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหานาฬิกาแบบมันแมนผู้ชายเนี่ยดูตัวนี้ด้วยนะครับคือมันมันแมนเลยล่ะมันมีทั้งหมดสามสีนะครับ ตัวนี้นี่ที่เอาให้ดูตัวแรกนี่เป็นสีดำนะเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพี่หลบนิดนึงนะครับ ตัวหน้าปัดนี่นะฮะเป็นสีดำนะครับดำดำหมดเลยนะครับคำว่า water resist นี่คือกันน้ำเนี่ยกันน้ำได้อ่าหนึ่งร้อยเมตรนะใช่ไหมมันเขียนไว้ว่าอ่าหนึ่งร้อยเมตรในหัวสายเขียนร้อยเมตรนะครับ เนี่ยกันน้ำได้ร้อยเมตรเดี๋ยวพี่ขยายจอนิดนึงนะครับแป๊บนึง อ่าโอเคนะ หน้าปัดสีดำขอบตรงเนี้ยตามสเปคก็คือเป็นสีดำนะแต่เวลาโดนแสงมันออกเป็นเทาเข้มๆนิดนึงนะครับเนี่ยตรงขอบนี่นะเห็นไหมมันเขียนไว้กันน้ำหนึ่งร้อยเมตร Illuminator คือมันมีไฟนะครับกดแล้วจะมีไฟสว่างขึ้นอันนี้ดีเป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะครับผมเนี่ยตัวเรือนที่ทำจากเรซินนะครับก็คือพลาสติกที่เป็นเรซินแบบเกรดวัสดุวิศวกรรมนะครับทนทานแข็งแรงนะครับผม สายเป็นสายยางสีดำนะครับแบบรูเดียวเนาะ รูเดียวก็ดีนะครับเวลาคล้องแล้วมันอยู่แล้วมันไม่ค่อยขาดง่ายด้วยแบบรูเดียวนะยึดแน่นๆไปเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูรวมๆก่อนนะครับอืม เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเข็มสั้นเข็มยาวปลายเข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำก็คือจะเรืองแสงในที่มืดนะครับเดี๋ยวลอง สตาร์ทเครื่องนิดหนึ่งเป็นในการใช้ถ่านครับถ่านปกติทั่วไปนี่แหละครับหาเปลี่ยนได้ทั่วๆไปนะ ดูไว้หลายมุมกันนะไฟเดี๋ยวพี่กดไอ้ตัวนี้มีไฟนะอืม เดี๋ยวลองไฟดูนิดนึงนะครับ ไฟขึ้นนานดีนะนี่พี่ชอบตรงนี้ไฟมันกดอ่าเนี่ยขึ้นนะมันเนี่ยมันค้างนานเลยกดแล้วปล่อยมือมันค้างตั้งโอ้โห น่าจะห้าหกวิเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเรามีเวลาในการดูเวลาได้นานขึ้นในที่มืดนะครับผมเนี่ย เข็มปลายเข็มเนี่ยเป็นสีแดงเข็มวินะครับเนี่ย ราคาไม่ค่อยแรงครับพันกว่าบาทนะครับผม รวมๆก่อนนะอันนี้สีแรกให้บุคลิกของสีแรกเนี่ยเป็นแบบสีมาตรฐานของผู้ชายทั่วๆไปคือถ้าเรานึกไม่ออกว่าจะใส่สีไหนแบบว่าใส่แบบง่ายๆทั่วๆไปเนี่ยต้องดูเป็นสีดำนะครับขอบตัวนี้ไปออกเป็นเทาๆเกือบจะดำนะครับเนี่ย ตรงหมุดตัวนี้มันเป็นหมุดเหมือนเกลียวเหมือนน็อตอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันไม่ได้ว่าเอามาแกะอะไรกันนะครับเรียกว่าทำสวยงามดีกว่านะตรงนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวขอดูดูตัวที่สองนิดนึงนะ อืม เดี๋ยวพี่หลบตัวนี้นิดนึงนะครับอืม ตัวนี้ตัวจริงๆนะครับหน้าปัดเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับผมแต่ในบางมุมนะพี่เห็นนะมันเหลื่อมๆเห็นไหมมันเหลื่อมๆออกอมม่วงๆนิดๆนะครับผมบางมุมก็เป็นน้ำเงินนะครับจะตัดมากับสีของเข็มปลายเข็มเป็นสีเหลืองคำว่า water resist ที่แปลว่ากันน้ำนี่ก็สีเหลืองนะครับบนหน้าปัดเนี่ยจริงๆเมื่อกี้พี่ลืมบอกเห็นไหมมันจะมีเขียนเลขด้วยเพื่อให้เราอ่านเวลาง่ายมีสิบห้า สามสิบ สี่สิบห้านะครับผมบอกเวลานะครับผมอาจจะสตาร์ทเครื่องนิดนึง สเปคเหมือนตัวเมื่อกี้ทุกอย่างต่างแค่สีนะครับขอบเป็นสีน้ำเงินกรมท่านะครับหน้าปัดสีน้ำเงินเข้มๆอมม่วงนะครับสายเป็นสายสีดำนะครับพี่ดูแล้วเป็นสายสีดำตรงนี้มันจะเก๋คือขอบเป็นน้ำเงินเข้มๆมันกรมท่านะครับมันจะตัดกับไอตัวเรซินกรอบข้างนอกเนี่ยเป็นสีดำนะครับเป็นเรียกว่า two-tone ดีกว่านะอย่างนี้ดีกว่าอืมอาจจะเทียบกับสีดำนิดนึง เห็นไหมฮะ อืม แล้วแต่ชอบเนี่ยมันคนละโทนสีกันนิดนึงนะครับเนี่ยนะ อืม อืมอ่ะ เน้นแบบใส่งานใช้งานทั่วๆไปใส่ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับราคาไม่ค่อยแรงนะคือสมัยนี้คนเราไม่ค่อยใส่นาฬิกาแพงนะพี่สังเกตคือก็จะใส่แบบแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแบบใส่แบบลุยๆเบื่อแล้วเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวนี้เทรนด์มันเป็นแบบนี้ไปหมดแล้วนะครับ Casio ก็เลยทำนาฬิกากลุ่มพวกนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผม อ่าลองดูก่อนเป็นโมเดลโฉมใหม่เลยครับของปีนี้เลยนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูอีกสีนึงนะครับ สีสุดท้ายเนี่ยส่วนตัวพี่ชอบนะแต่พี่ว่ามันใส่เสื้อต้องดูเสื้อใส่นิดนึงนะ อืมนี่อันเนี้ยสีเขียวครับนะครับผมเขียวนี่คือเขียวทหารเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าหน้าปัดนี่เขียวทหารเลยครับคำว่าตัว water resist นี่สีส้มเขียวไม่ได้สีส้มนะครับตัวกรอบข้างบนนี่ก็สีเขียวนะเนี่ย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 คำว่า water เนี่ยขอบเนี่ยสีเขียวนะครับผมสายก็เป็นสีเขียวทหารนะครับแต่ตรงตัวเรือนเนี่ยเป็นสีดำนะครับกลายเป็น two-tone เนี่ยเขียวตัดดำเพราะนั้นมันดูสวยดีนะคือมันไม่เขียวหมดถ้าเขียวหมดมันก็จะอาจจะดู drop ๆลงไปหน่อยใช่ไหมดูตรงปลอกสายสิยังเป็นสีดำเลยไหมมันทำเป็นเขียวตัดดำนะครับสายเขียวตัวเรือนดำ bezel ขอบมันเป็นสีเขียวหมุนไม่ได้นะครับผมหน้าปัดเขียวนะครับพี่ว่ามันอารมณ์แบบทหารชัดๆคือนาฬิกาทหารใส่เลยนะครับผมแต่คืออย่างนี้พี่คอมเมนต์นิดนึงนะครับคือถ้าใส่แบบในชีวิตประจำวันทั่วๆไปแบบใส่ทำงานอะไรเงี้ยบางคนเนี่ยพี่ว่าถ้าใส่สีดำสีอะไรเงี้ยมันน่าจะใส่ง่ายกว่านิดนึงนะเออแต่แล้วแต่ชอบนะมันก็ใส่ได้หมดแหละนะ คือสีดำมันใส่ง่ายสีดำสีน้ำเงินมันใส่ง่ายสีเขียวนี่มันดูอารมณ์ตัวเนี้ยมันอารมณ์แบบเหมือนที่พี่บอกไงมันเหมือนอารมณ์ทหารอะไรอย่างนี้ไงนะครับเนี่ยเนี่ยอืม เนี่ยถ้าใส่อยู่ทำงานใส่เครื่องแบบเนี้ยสวยนะสีนี้นะครับผม อืมนะฮะ กันน้ำร้อยเมตรเหมือนทุกๆตัวนะครับเหมือนกันหมดนะครับต่างแค่สีอย่างเดียวนะบอกสายสีดำเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG ครับหนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์นะครับพี่ลืมบอกนิดนึงขนาดตัวเรือนนะครับเธอว่าถ้าว่าตรงขอบกลมตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะซ้ายไปขวาเนี่ยมันจะสี่สิบสามมิลคือขนาดมาตรฐานแต่ตัวนี้มันมีจะงอยออกมาหน่อยนึงนะครับมันเลยดูใหญ่ใหญ่กว่าปกตินิดนึงถ้ารวมจะงอยด้วยนี่น่าจะสี่สิบห้าถึงสี่สิบหกมิลแล้วนะครับผมนะครับแต่ถ้าจริงๆถ้าวัดแค่ตรงนี้มันคือมาตรฐานของนาฬิกาทั่วไปคือใส่ได้หมดอ่ะสายก็ให้มาค่อนข้างยาวนะดูจากขนาดสายพี่ว่านะ คนข้อมือสักประมาณไม่เกินยี่สิบสองเซนถ้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่ยังใส่ได้อยู่นะประมาณรูใกล้ๆสุดท้ายนะครับถ้าผอมนี่พี่ว่าอย่าให้ต่ำกว่าสิบห้าเซนน่าจะดีนะครับต่ำกว่าสิบห้าเซนน่าจะใส่ยากแล้วนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเทียบสีนิดนึงนะครับผม พี่วางมือนิดนึงนะ อืม พี่ชอบนาฬิกากลุ่มพวกนี้นะคือหนึ่งราคามันไม่ค่อยแรงไงแล้วเราก็ใส่แบบลุยๆด้วยทั่วๆไปนะ เขียวดำน้ำเงินเนี่ยอ่ะดูสามสีที่ว่าเราชอบสีโทนไหนนะเขียวทหารดำที่ใส่แบบง่ายๆเลยน้ำเงินมีเสน่ห์นะพี่ว่าน้ำเงินมีเสน่ห์นะมันดูนะบางมุมเป็นน้ำเงินบางบางมุมเป็นม่วงนะเออประมาณนี้แหละครับนะเอาครับโอเคสนใจยังไงนะครับสั่งซื้อทางไลน์ที่เขียนไว้ข้างบนครับหรือแอดจากเบอร์โทรก็ได้นะครับทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษานะครับถ้าดูใน TikTok ก็ทักมาใน TikTok ก็ได้นะครับผม จะมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าแถวปิ่นเกล้าเปิดทุกวันครับสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอ่ะไหนๆได้แล้วพี่เนี่ยขอบอกนิดนึงนะครับคือจะปิดพักผ่อนและนับสต็อกนะครับผม ช่วงตั้งแต่ประมาณสิ้นเดือนใกล้ๆสิ้นเดือนกรกฎาคมครับผมไปจนถึงประมาณต้นเดือนสิงหาคมคือนับสต็อกด้วยแล้วก็ถือโอกาสพักผ่อนไปในตัวประจำปีนะครับผมก็เดี๋ยวจะแจ้งบนหน้าเว็บไซต์ร้านอีกทีนะครับปิดวันไหนนะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาพักผ่อนเสร็จแล้วก็มาเปิดร้านขายของเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามผลงานพี่มาตลอดนะครับเดี๋ยวมีตัวไหนน่าสนใจอีกเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนะครับผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าชอบตัวไหนเขียว นะดำ น้ำเงินแล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบนะครับส่วนตัวถ้าพี่พี่นะถ้าพี่ไปเที่ยวพี่อาจจะใส่สีเขียวนะ แต่ถ้าพี่ใส่ทำงานทั่วไปเนี่ยพี่จะดูดำกับน้ำเงินนะทั่วๆไปนะมันมันให้อารมณ์ต่างกันสิ้นเชิงเลยล่ะไอ้โซนนี้กับตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้ายังไงต้องขอบคุณลูกค้าเก่าทุกคนเลยนะครับติดตามซื้อมาตลอดหลายปีก็ยังมาซื้อสิบกว่ายี่สิบปีก็ยังมาซื้อนะครับพี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็จะดูแลกันไปตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ